ติดตัวอากาศดีแท้ดีว่าลมผัดบ่อยๆอยู่หัวอยู่ส่วนคือเกาเจ็ยบหมักแข้งมักขืออ่ะพูดนะงามๆเพราเบิ่งหมักแข้งอเมริกหมักแข้งอเมก k a นบักไงนี่แข้งอเม eka นมบักไงกินกับลาบกับก้อยกับปนกับเจลนี่คลกกราดนบักไงเฮ็ดเจลเนาะมกจีเห็ดเจลคือสิแซบขมอ้ยมยนี่ เข้ยขออยัหนหอนจำเปะจำเปะอ,อืนี่มะเขือเจี๊ยบนอนออนทาเข่าตู้แข็งไปกินโดนๆก็ได้นี่มาจากพ่าชิมเก็บมะเขือซอยอ,อืมะเขือไล่ขาวไล่เขีวยวไล่ขาวแซ่บกว่าปับเลยดุ้มดุ้มเจ็บมวนใช่ปะ นี่ตั้งตัวมาจ้ะกลับมาจ้ะว้าวไม่กอดสดสดเบอร์ไหนสดเบอร์นี่แหละสดจากต้นจากสวนเลยสดเบอร์นี้แหละอืมฮัลโหลดอลละอู้นี่ใหม่สดๆอ่อนๆอ่อๆกรอบกินมาได้ลูกกินมาได้ดอลละอืมกินมาได้มันจะเจ็บต้นนิด็ดดยวละอืม โอ้งามนี่ทำไมน้อยอ่อเอเอะน้อยเนยแม่พี่แมวหยัดไล่ขาวเอาไปไว้เห็นไหมไปดิได้แม่ไปเช็คเบิงอื่นมาได้แล้วอุ้ยกินได้เหรอกินบดได้ลูกกินบดได้กินบดได้อ่ะเมียนเห็นไหมพร้อมดีดีอือว่าแพงกันหลายเนาะคุณโอ้ยคุณจะคว่ำเธอวาเอ้ยคุณ Cùng nàng vào nhã vui mì cay nàng em cho mì ta đo la mà cay ừ.